เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
กระทรวงการต่างประเทศแจ้งข้อมูล 3 ชาติช่วยเหลือสู้โควิดอังกฤษบริจาควัคซีน 415,000 โดส ไฟเซอร์สหรัฐถึงพรุ่งนี้เช้าขณะสวิตเซอร์แลนด์มอบเครื่องช่วยหายใจและชุดตรวจหาเชื้อนายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงถึงความคืบหน้าการจัดหาวัคซีนการทูตของกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับหน่วยงานภายในประเทศที่เกี่ยวข้องค่ะว่าเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยได้เข้าพบนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพื่อรายงานความคืบหน้าการบริจาควัคซีนจำนวน 415,040 โดสสะท้อนหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ของทั้งสองประเทศโดยวัคซีนจะมาถึงประเทศไทยในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะส่วนความคืบหน้าการรับมอบวัคซีนไฟเซอร์จากสหรัฐอเมริกาจำนวน 1,540,000 โดสนั้นเมื่อวานนี้วัคซีนขนส่งออกจากสหรัฐแล้วและจะมาถึงประเทศไทยวันพรุ่งนี้โดยกระทรวงสาธารณสุขจะนำไปกระจายต่อตามกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดต่อไปค่ะ นายธานียังเปิดเผยด้วยนะคะว่ารองประธานาธิบดีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมาพันธรัฐสวิสนะคะมีกำหนดเดินทางเยือนประเทศไทยระหว่างวันที่ 1-3 สิงหาคมนี้เพื่อเข้าคารวะนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงสาธารณสุขเพื่อฉลองการสถาปนาการทูตครบรอบ 90 ปีในโอกาสนี้รองประธานาธิบดีสมาพันธรัฐสวิสนะคะ ยังได้มอบเครื่องช่วยหายใจจำนวน 102 เครื่องและชุดตรวจหาเชื้อโควิด -19 ชนิด Rapid Antigen Test จำนวน 1,100,000 ชุดมอบให้กับรัฐบาลด้วยซึ่งขณะนี้อุปกรณ์ช่วยเหลือทั้งหมดเดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อกันที่วิษณุนะคะปัดตอบโยกปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุมกระทรวงมหาดไทยค่ะรับในอดีตมีการโยกย้ายข้ามห้วยยืนยันสามารถทำได้ขึ้นอยู่กับเจ้ากระทรวงหารือกันค่ะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงกระแสข่าวการแต่งตั้งโยกย้ายปลัดกระทรวงข้ามกระทรวงจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยสามารถทำได้หรือไม่คะว่าไม่ขอตอบเรื่องดังกล่าวนะคะด้วยเหตุผลว่ายังไม่มีการแต่งตั้งหากไปแสดงความเห็นหรือตอบก่อนจะเป็นการย้ำว่ามีข่าวการแต่งตั้งโยกย้ายข้ามกระทรวงจริงซึ่งในอดีตก็มีการแต่งตั้งโยกย้ายข้ามกระทรวงแบบนี้หลายครั้งแล้วเช่นสมัยก่อนคุณหญิงทิพาวดีเมฆสวรรค์เป็นเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.ในสมัยที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นนายกนะคะไปเป็นปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT ค่ะจากนั้นมาเป็นปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ส่วนแต่ละกระทรวงสามารถแต่งตั้งโยกย้ายข้ามกระทรวงได้หรือไม่นายวิษณุระบุว่าสามารถทำได้สลับอธิบดีสลับปลัดกระทรวงโดยขึ้นอยู่กับเจ้ากระทรวงแต่ละกระทรวงค่ะและจะต้องหารือกับนายกรัฐมนตรีประกอบด้วยเนื่องจากจะต้องดูความเหมาะสมและความจำเป็นรวมถึงจะต้องคำนึงถึงคนกระทรวงนะคะว่าไปแล้วตำแหน่งจะตันอยู่แค่ไหนหรือไม่เจริญก้าวหน้าในกระทรวงนั้นหรือไม่ก็ต้องมีการผ่อนถ่ายถ้าโยกคนหนึ่งออกไปนะคะเพื่อให้คนข้างในจะได้ขยับขึ้นไปได้เป็นธรรมดาค่ะแต่ยืนยันยังไม่มีการนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาและไม่ได้มีการตีกลับหากมีการตีกลับตนจะต้องรู้ส่วนจะมีใครกำลังคิดพิจารณาเพื่อแต่งตั้งโยกย้ายกันอยู่หรือไม่นั้นตนไม่รู้ค่ะ ปิดท้ายกันที่ตำรวจปทุมวันนะคะระบุแกนนำกลุ่มราษฎรอาจยังไม่ได้รับหมายเรียกหลังปน.บางพื้นที่งดทำการชั่วคราวค่ะยืนยันออกหมายเรียกอีกครั้งเดือนสิงหาคมนี้ พนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันระบุว่าได้ออกหมายเรียกแกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรประกอบด้วยนางสาวเบญจมาภรณ์นิวาสนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่นางสาวนิชการรักวงฤทธิ์และนายพรหมสอนวีรธรรมจารีรวม4คนค่ะเข้าพบตามหมายเรียกเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินจากการจัดกิจกรรมราษฎรยืนยันดันเพดานบริเวณสกายวอล์กแยกปทุมวันเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาเบื้องต้นยังไม่สามารถติดต่อบุคคลตามหมายเรียกได้โดยทั้ง4คนนะคะมีภูมิลำเนาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ2คนนนทบุรี1คนปทุมธานี1คนค่ะซึ่งพนักงานสอบสวนได้ส่งหมายเรียกไปเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาอาจเป็นไปได้ว่าหมายเรียกยังเดินทางไปไม่ถึงหรือบุคคลทั้ง4คนยังไม่ได้รับหมายเรียกเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันพบว่ามีไปรษณีย์บางพื้นที่งดให้บริการชั่วคราวด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังระบาดค่ะ สำหรับคดีดังกล่าวมีผู้ที่ถูกออกหมายเรียกทั้งหมด 11 คนนะคะประกอบด้วยนายชาติชายแก่ดำนางสาววันวลีธรรมสัตยานายพรหมสอนวีรธรรมจารีนางสาวเบญจมาภรณ์นิวาสนางสาวนิชการรักวงฤทธิ์นายเกียรติชัยตั้งพรพันธ์นายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นางสาวเบญจาอาปันนายภริชชิวารักษ์นายพานุพงษ์จาดนอกและนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลค่ะโดยพนักงานสอบสวนจะทำการออกหมายเรียกซ้ำอีกครั้งเพื่อให้ผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 11 คนมาพบภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ จบการเสนอข่าว 13:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.